ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง car vista วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV สุดหรูระดับโลกที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี 2026 กับ BMW X5 รุ่นใหม่ที่ทั้งสวยขึ้นแรงขึ้นฉลาดขึ้นและตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการสมรรถนะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว รุ่นปี 2026 นี้ถือเป็นเจเนอเรชันที่ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะดีไซน์ระบบขับเคลื่อนความปลอดภัย และฟีเจอร์ช่วยขับที่ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกมั่นใจทุกเส้นทาง โดยเฉพาะระบบออโต้โฮที่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิม BMW X5 ปี 2026 มาพร้อมงานดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยกว่าเดิม ด้วยเส้นสายตัวถังที่คมเข้มกระจังหน้าโค้งสวยแต่เน้นความกระทัดรัดขึ้นเพื่อความลงตัว ไฟหน้า LED แบบ Adaptive ถูกปรับให้เรียวยาวขึ้นเพิ่มความโฉบเฉี่ยว รวมถึงกันชนหน้าและหลังที่ออกแบบให้ลู่ลมมากกว่าเดิม ส่งผลให้รถทั้งประหยัดพลังงานและเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์ใหม่เน้นความพรีเมียม มาพร้อมสีตัวถังใหม่ที่สะท้อนภาพลักษณ์ความทันสมัยของแบรนด์ เส้นสายด้านข้างตัวรถยังคงให้ความรู้สึกบึกบึนและมั่นคง แต่มีการปรับปรุงให้มีความพลิ้วและ smooth มากขึ้นเพื่อรองรับแพลตฟอร์มใหม่ที่เน้นความเงียบและความนุ่มนวลระหว่างขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ BMW X5 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความหรูหราและเรียบง่ายสไตล์มินิมอล แต่ยังคงความล้ำด้วยเทคโนโลยีที่จัดเต็ม หน้าจอคอนโซลโค้งแบบ Panoramic Curved Display ที่ผสานทั้งมอมาตรวัดและระบบ Infotainment เข้าไว้ในแผงเดียว ทำให้การมองข้อมูลขณะขับขี่สะดวกขึ้น ระบบ BMW Operating System รุ่นล่าสุดรองรับคำสั่งเสียงและการควบคุมอัจฉริยะที่ตอบสนองรวดเร็ว เบาะหนังแท้คุณภาพสูงให้สัมผัสนุ่มสบาย พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันจำตำแหน่ง รวมถึงระบบทำความร้อนและระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้า ภายในยังมีแสงไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้หลายรูปแบบช่วยเพิ่มอารมณ์และบรรยากาศขณะเดินทาง พื้นที่โดยสารกว้างขึ้นรองรับผู้โดยสารด้านหลังได้สบายขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะ ด้านเทคโนโลยี BMW X5 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ ระบบตรวจจับรอบคันแบบ 360 องศาถูกอัปเกรดให้คมชัดขึ้นเซ็นเซอร์และเรดาร์ทำงานแม่นยำเพื่อช่วยผู้ขับหลีกเลี่ยงการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขับบนทางด่วนได้อย่างผ่อนคลายยิ่งขึ้น ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับ และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินล้วนทำงานร่วมกันได้ฉลาดขึ้นระบบจอดรถอัตโนมัติรุ่นใหม่สามารถจอดในพื้นที่แคบได้แม่นยำกว่าเดิม รวมถึงระบบมองภาพ 3 มิติที่ช่วยให้การจอดหรือการขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ด้านสมรรถนะ BMW X5 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ที่ทั้งแรง ประหยัดและปล่อยไอเสียน้อยลงเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงให้กำลังรวมมากกว่าเดิม อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ดีขึ้นอย่างรู้สึกได้ การส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้smooth ขึ้นและตอบสนองทันใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ทำงานแม่นยำขึ้นโดยส่งกำลังไปยังล้อที่ต้องการอย่างฉลาดเพื่อเกาะถนนทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกลื่นหรือทางโค้งแรงๆ รถยังคงนิ่ง และคุมง่ายช่วงล่างแบบ Adaptive ช่วยปรับการทำงานให้เหมาะสมทั้งการขับแบบสปอร์ตและการเดินทางที่ต้องการความนุ่มนวล เรื่องประสิทธิภาพการใช้พลังงานก็พัฒนาอย่างมากเพราะแบตเตอรี่ไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีความจุสูงขึ้น พร้อมโหมดขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนที่วิ่งได้ไกลกว่าเดิม ช่วยให้ผู้ใช้สามารถขับในเมืองได้โดยไม่ใช้เชื้อเพลิง ความเงียบระหว่างขับดีขึ้นเพราะมีการซีลเสียงรบกวนจากภายนอก และเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงในหลายตำแหน่ง ฟังก์ชันที่หลายคนรอคอยอย่างระบบออโต้โฮใน BMW X5 2026 ทำงานได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบนี้ช่วยให้รถหยุดนิ่งสนิทเมื่ออยู่ในสภาพการจราจรติดขัดหรืออยู่บนเนินโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง เพียงแตะคันเร่งรถก็จะปล่อยเบรกโดยอัตโนมัติทำให้การขับขี่ในเมืองสะดวกขึ้น ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับได้ดี ระบบยังทำงานร่วมกับเบรกไฟฟ้าอย่าง smooth ไม่มีอาการกระตุก ในด้านตลาดและการวางจำหน่าย BMW X5 ปี 2026 คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมจำหน่ายในหลายประเทศตั้งแต่ช่วงกลางปี โดยตลาดยุโรปและอเมริกาจะได้รับเป็นกลุ่มแรก ส่วนตลาดเอเชียรวมถึงไทยคาดว่าจะตามมาไม่นาน ราคาจะอยู่ในกลุ่มพรีเมียมระดับเดียวกับรุ่นก่อนหน้าแต่มีตัวเลือกแพ็กเกจที่ปรับให้ยืดหยุ่นขึ้นเพื่อรองรับทั้งลูกค้าที่เน้นสมรรถนะและลูกค้าที่เน้นความคุ้มค่า ช่วงแรกจะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งแบบเครื่องยนต์ไฮบริดธรรมดาและแบบปลั๊กอินไฮบริดที่ขับด้วยไฟฟ้าได้ไกลกว่า โดยรวมแล้ว BMW X5 2026 เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานแบบครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถที่มีภาพลักษณ์หรูหราและสมรรถนะสูง ในขณะเดียวกันก็ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น เทคโนโลยีช่วยขับและระบบความปลอดภัยล้ำสมัยผสานกับความเงียบ นุ่มและแรงทำให้รุ่นนี้โดดเด่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ BMW X5 รุ่นปี 2026 หากชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพราะ car vista จะนำรีวิวและข้อมูลยานยนต์รุ่นใหม่ๆมาฝากคุณอย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการสมรรถนะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว รุ่นปี 2026 นี้ถือเป็นเจเนอเรชันที่ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะดีไซน์ระบบขับเคลื่อนความปลอดภัยและฟีเจอร์